สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยยันเงา คน6ราศีนี้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงชะตาคน6ราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงชะตาจะพาให้รวยค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่ม ขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนะคะ หากใครหาไม่เจออาจจะซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดด้านขวามือก็ได้ค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงที่ส่งเข้ามาให้นะคะ สำหรับคน6ราศีที่โชคชะตาพาให้รวย ดวงโชคอวยทรัพย์ให้มั่งมีเงินมีทองกันเลยนะคะ ราศีแรกก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ค่ะ ราศีที่2ก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ ถัดมาราศีที่3ก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม ราศีที่5คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน และส่งท้ายกันที่ราศีที่ 6 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมนั่นเองค่ะ คนทั้ง 6 ราศีนะคะ มีเกณฑ์ว่าโชคชะตาจะพาท่านให้รวยแล้วล่ะค่ะ ดวงโชคอวยให้มั่งมีเงินมีทอง การงานการเงินก็ได้เวลาฟ้าเปิด ถึงเวลาร่ำเวลารวยกันแล้วนะคะ คนทั้ง 6 ราศีบอกเลยว่าได้เวลาที่ดวงชะตาฟ้าเปิด ถึงเวลาได้หยิบจับเงินก้อนกับเขาสักทีหนึ่งค่ะ โชคชะตาจะพาให้พวกท่านทั้ง 6 ราศีมีเกณฑ์ว่ารวยไม่รู้ตัว เพราะมัวแต่ทำงาน ทำงาน เก็บเงินจนไม่มีเวลาใช้เงิน มีเงินเพิ่มพูนขึ้นมามากขึ้น สามารถสร้างฐานะที่มั่นคงได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของพวกท่านก็ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยงโชคค่ะ แต่จะเป็นโชคจากการทำงาน ทำให้มีโชคทางด้านการงานจากหลากหลายช่องทางมากๆ เพราะฉะนั้นคนทั้ง6ราศีก็ให้หาเวลาช่วงนี้เมื่อดวงดีแล้ว ดวงเปิดแล้วแล้วก็หาเวลาไปทำบุญ เพื่อให้ได้รับผลบุญกุศลที่ท่านได้สะสมเอาไว้อย่างง่ายๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 6 ราศีที่มีเกณฑ์รวยยันเงาในช่วงนี้เลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ